ก็จะมีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเดินทางไปชมปราสาทดอกไม้3หลังบนยอดดอยม่อนแจ่มที่อำเภอแม่ริมกันคึกคักทีเดียวนะครับสำหรับปราสาทดอกไม้แห่งแรกจุดนี้ก็จะถือว่าเป็นแห่งแรกของภาคเหนือเลยนะครับมีการประดับประดาตกแต่งด้วยดอกพิทูเนียนับแสนดอก ก็บนตัวปราสาทนะครับก็ยังสามารถมองเห็นวิวที่พักบนดอยม่อนแจ่มฟาร์มอัลปาก้าแล้วก็ฟาร์มแกะน่าจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของหน้าหนาวปีนี้ครับจุดนี้ ทางนายสุรินทร์นทีไพรวันเจ้าของสวนปราสาทดอกไม้บอกว่าอยากทำอะไรที่แตกต่างนะครับก็เลยมีแนวคิดในการสร้างปราสาทดอกไม้ขึ้นมาเพื่อความแปลกใหม่หวังดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวชมความงดงามของตัวพื้นที่ดังกล่าวนะครับแล้วก็ช่วงนี้เชียงใหม่ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวเข้าหน้าหนาวก็เลยเปิดจุดนี้ให้คนเข้ามาชมกันตอนนี้ครับคุณผู้ชมก็เปิดมาต่อเนื่องนะครับและจะยาวไปจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าเปิดตั้งแต่ 7:30 นตอนเช้าจนถึง 4 ทุ่มตอนกลางคืนเลยนะครับ หมดเวลาของจับตารอบทิศนะครับอีกสักครู่ติดตามชมรายการสารพัน